สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการหารค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ การหาร การหารนะคะก็คือการแบ่งจำนวนจำนวนหนึ่งเป็นกลุ่มละเท่าๆกัน หรือการลดหรือลบออกจากจำนวนหนึ่งครั้งละเท่าๆกัน โดยสัญลักษณ์นะคะที่เราใช้ก็คือเครื่องหมายหาร ซึ่งเราจะใช้เขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์นะคะ มาดูตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น 12 หารด้วย 4 ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ เวลาเราจะอ่านว่า 12 หารด้วย 4 ซึ่งตัวเลขนะคะ หรือจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารนะคะ เราจะให้เป็นตัวตั้ง และจำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายหาร ก็จะเป็นตัวหารนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ 12 ตัวหารของเราก็คือ 4 ซึ่งในการหารนะคะ มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการคูณและการลบนะคะ โดยการหารมีทั้งหมด 2 วิธี อะไรบ้างเอ่ย วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือการหารยาว วิธีที่2ก็คือการหารสั้น โดยผลลัพธ์ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ผลหารและตัวเศษ ผลลัพธ์จะประกอบด้วย ผลหารและเศษ โดยผลลัพธ์นะคะ แบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือ การหารลงตัว กับอีกแบบหนึ่งก็คือ การหารไม่ลงตัว การหารลงตัวนะคะ ก็คือตัวเศษเนี่ยจะเป็น0ตัวเศษเท่ากับ0หรือว่าไม่มีเศษนั่นเอง ส่วนการหารไม่ลงตัวก็คือ ตัวเศษทำไมคะ ตัวเศษไม่เท่ากับ0คราวนี้หลังจากที่เราได้รู้ความหมายไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนดีกว่าว่าเรื่องที่เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับการหารนะคะ เป็นยังไงบ้าง เรามาดูทบทวน โดยคุณครูนะคะ จะยกตัวอย่าง 1 ตัวอย่าง 426 หารด้วย 3 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหารยาวกัน ดังนั้นก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำไมคะ เราก็จะต้องตั้งหารก่อน โดยการตั้งหารของเรานะคะ เราจะนำตัวตั้งเขียนไว้ด้านใน เครื่องหมายหาร และตัวหารเขียนไว้ด้านนอก หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มหารกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรก เราจะทำยังไงคะ เราจะนำ 3 ไปหารตัวแรกก่อน ก็คือนำ 3 เนี่ยไปหาร 4 3 หาร 4 ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการคูณ ก็คือสูตรคูณแม่ 3 นั่นเองนะคะ นี่คุณครูแอบเขียน 3 1 3 3 2 6 3 3 9 ทุกคนน่าจะท่องได้อยู่แล้ว 3 4 12 3 คูณ 5 ได้ 15 3 6 18 เขียนไว้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนำ 3 ไปหาร 4 ได้กี่ครั้งคะ ก็จะเป็น 3 1 ผลลัพธ์เขียนไว้ด้านบน จากนั้น 3 คูณ 1 ได้ 3 นำมาเขียนไว้ด้านล่างให้ตรงนะคะ เราเริ่มจากหลักร้อยก่อน ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนให้ตรงหลัก ต่อไปเมื่อเราหารเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วเราก็ต้องนำมาลบกันค่ะ 4 ลบ 3 ได้เท่าไหร่ 4 ลบ 3 ได้ 1 แล้วเราก็จะทำการหารตัวต่อไปค่ะ โดยต่อไปเราจะหารในหลัก10 เราก็จะดึง 2 ลงมา จากนั้นเราก็ทำการหารค่ะ เราก็จะนำ 3 มาหาร 12 3 อะไรได้ 12 คะ 3 หาร 12 ได้เท่าไหร่ หรือเราอาจจะมาดูความสัมพันธ์ก็ได้ว่า 3 คูณ 4 ได้ 12 ดังนั้น 3 ไปหาร 12 ก็จะได้ 4 เขียนผลลัพธ์ไว้ด้านบน 3 คูณ 4 ได้ 12 นำผลลัพธ์มาเขียนไว้ด้านล่าง จากนั้นเราก็จะนำมาลบกัน 12 ลบ 12 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 12 ลบ 12 มีค่าเท่ากับ 0 จากนั้นเราก็จะมาหารในหลักถัดไป ตอนนี้มาถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือหลักหน่วยเราก็จะดึง 6 ออกมา นำ 3 ไปหาร 6 3 หาร 6 ได้เท่าไหร่คะ หรือนักเรียนจะดูความสัมพันธ์ก็ได้ ความสัมพันธ์ก็คือ 3 คูณ 2 ได้ 6 ดังนั้นผลหารของเราก็คือ 2 3 คูณ 2 เป็น 6 ใส่ผลลัพธ์ไว้ด้านล่าง หลังจากที่เราหาผลลัพธ์เสร็จแล้ว เราก็จะต้องนำมาลบกัน ผลลัพธ์ที่ได้ด้านล่าง แบบนี้ เราจะเรียกมันว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่าเศษ และผลลัพธ์ที่อยู่ด้านบนเครื่องหมายหาร เราจะเรียกว่าผลลัพธ์ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในข้อนี้นะคะ ตัวเศษของเรามีค่าเป็น 0 ถ้าเศษเป็น 0 แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าการหารลงตัวค่ะ มา เรามาเขียนคำตอบกัน คราวนี้เราได้คำตอบแล้ว คำตอบหรือผลลัพธ์ของเราก็คือ 142 นะคะ เก่งมากเลยเด็กๆ มาดูเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลัก โดยในวันนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการหารยาว มาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 95,578 หาร 7 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากที่เราทราบโจทย์แล้ว เราก็มาเลยค่ะ มาตั้งหารกัน โดยเด็กๆอย่าลืมนะคะ ตัวตั้งเราจะนำมาเขียนไว้ด้านในเครื่องหมายหารค่ะ ก็จะเป็น 95,578 เด็กๆไม่ต้องใส่จุลภาคก็ได้นะคะ จากนั้นส่วนตัวหารเราจะเขียนไว้ด้านนอก คราวนี้มาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มหารจากหลักหมื่นก่อน เราก็จะนำ 7 ไปหาร 9 7 หาร 9 ได้เท่าไหร่นะ เด็กๆท่องสูตรคูณแม่ 7 ได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าน่าจะมีบางคนที่หยุดไปนานอาจจะสับสนนิดหน่อยนะคะ มาค่ะ เรามาใช้ตัวช่วยกัน ช่วยกันคิดไปพร้อมๆกันนะคะ 7 คูณ 1 ได้ 7 7คูณ2เท่าไหร่คุณครูเขียนผิด7คูณ2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42เราก็จะหาสูตรคูณนะคะไปประมาณถึง6คูณไปถึง6แล้วเราก็มาลองหารดูถ้ายังหารไม่ได้แล้วค่อยเรามาหารเพิ่มค่ะมาค่ะมาเริ่มกันเลย7ไปหาร9ได้กี่ครั้งก็จะได้1ครั้งเขียน1ไว้ด้านบนนำ7คูณ1 7 1 7นำผลคูณมาเขียนไว้ด้านล่างจากนั้นเราก็ต้องนำ9ลบ7 9ลบ7ได้2เขียน2ไว้ด้านล่างค่ะจากนั้นเรามาหารต่อในหลักพันเราก็จะดึง5ที่อยู่ในหลักพันนะคะลงมาก็จะได้25นำ7ไปหาร25เราก็มาดูว่า7คูณอะไรผลลัพธ์ใกล้เคียง25มากที่สุดในข้อนี้นะคะก็จะเป็น7คูณ3ได้21ใกล้เคียงสุดแล้วเราก็จะเขียน3ไว้ด้านบน7คูณ3 21เอาผลคูณเขียนไว้ด้านล่างจากนั้นทำยังไงคะนำ25ลบ21เราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายนะคะเราก็รู้เลยว่าต้องนำมาลบกัน25ลบ21เหลือ4จากนั้นมาหารต่อค่ะในหลักร้อยเราก็ดึงเลขในหลักร้อยซึ่งคือเลข5ในข้อนี้แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำ7ไปหาร45 7คูณอะไรใกล้เคียงผลลัพธ์ได้45มากที่สุดในข้อนี้เราแอบหาสูตรคูณไว้แล้วก็คือ7คูณ6ได้12เอ้ย42ขอโทษค่ะเราก็จะใส่6ไว้ด้านบน7คูณ6ได้42จากนั้นก็นำมาลบกันค่ะ5ลบ3 5ลบ2ได้3เราก็มาหารต่อในหลัก10ก็จะดึง7ลงมา7อะไรใกล้เคียง37มากที่สุดคะคุณครูจะใช้เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณนะคะขออนุญาตใช้คำพูดที่นักเรียนเข้าใจง่ายนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจได้มากขึ้นเพราะว่าโจทย์ข้อนี้นะคะก็คือมากกว่า4หลักเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ7คูณ5ได้35ใช่ไหมดังนั้นผลลัพธ์ของเราก็คือเลข5เขียน5ไว้ด้านบนให้ตรงหลักนะคะตอนนี้หารในหลัก10 7คูณ5ได้35นำผลคูณของ 7 กับ 5 นะคะ มาใส่ไว้ด้านล่าง จากนั้นทำยังไงคะ คูณเสร็จแล้วต้องลบ เริ่มจากหลักหน่วย 7 ลบ 5 ได้ 2 3 ลบ 3 ได้ 0 ไม่ต้องใส่ จากนั้นหลักสุดท้ายแล้วค่ะ หลักหน่วยเราก็ดึง 8 ลงมาเลย แล้วก็นำอะไร นำ 7 ไปหาร 28 ใช้ความสัมพันธ์ค่ะ 7 คูณอะไรได้ 28 ก็คือ 7 คูณ 4 นำ 4 ใส่ไว้ด้านบน จากนั้นมาคูณค่ะ 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 28 ไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นก็นำมาลบกัน 28 ลบ 28 ได้ 0 ข้อนี้เศษหรือตัวเศษของเราเป็น 0 ถ้าแบบนี้เราจะเรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่า การหารอะไรลูก การหารลงตัว โดยอย่าลืมนะคะ 0 ไม่ใช่คำตอบนะ ผลหารหรือผลลัพธ์ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนค่ะ อยู่ด้านบนเครื่องหมายหาร ข้อนี้ผลลัพธ์ของเราอยู่ด้านบน ดังนั้นเราได้ผลลัพธ์แล้วเราก็มาเขียนตอบเลยค่ะ คำตอบของเราก็คือ 13,654 อย่าลืมใส่จุลภาคด้วย เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างแรก ไม่ยากเลย ต่างจากตัวอย่างที่เราทบทวนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือจำนวนหลักมากขึ้น สำหรับเด็กๆนะคะที่ยังงง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างที่2 ตัวอย่างที่2นะคะ 125,630 หารด้วย 4 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ โดยเด็กๆอย่าลืมนะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง ตัวตั้งเขียนไว้ด้านในเครื่องหมายหาร 1 2 5 6 3 0 ไม่ต้องใส่จุลภาคก็ได้ ส่วนตัวหารเขียนไว้ด้านนอก หลังจากที่เราตั้งหารเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเลยค่ะ เริ่มหารเลย เราก็จะนำตัวหารมาหารตัวตั้ง หลักแรกเลย หลักซ้ายมือหลักที่มากที่สุดนะคะ ในข้อนี้ก็คือหลักแสน ข้อนี้คุณครูไม่ได้เขียนสูตรคูณให้นะคะ เพราะว่าแม่สี่นักเรียนน่าจะท่องกันคล่องอยู่ มาดู ข้อนี้นะคะ 4 หาร 1 ได้ไหม 4 หาร 1 ไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าลองนึกนะคะว่าสูตรคูณแม่4 4 1 4 ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร เราจะใส่ 0 เพราะว่า 4 คูณ 0 ได้ 0 แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาลบกัน 1 ลบ 0 ได้ 1 แล้วเราก็จะดึงหลักถัดไปลงมา ก็จะเป็น 2 ซึ่งอยู่ในหลักหมื่นนะคะ ก็มาหาต่อเลย นำ 4 ไปทำอะไรคะ 4 หาร 12 ได้กี่ครั้ง 4 คูณ 3 ได้ 12 แปลว่าได้ 3 ครั้ง เขียน 3 ไว้ด้านบน จากนั้นนำผลคูณมาเขียนไว้ด้านล่าง 4 คูณ 3 12 หลังจากที่ได้ผลคูณแล้วก็ต้องนำมาลบกัน 12 ลบ 12 ได้ 0 ต่อไปหลักถัดไปค่ะ หลักอะไรลูก หลักพัน ดึง 5 ลงมาเลย คราวนี้ก็นำ 4 ไปหาร 5 4 อะไร ก็เป็น 4 1 4 ถ้าให้ง่ายก็ท่องสูตรคูณแม่ 4 เลยค่ะ จากนั้นนำมาลบ 5 ลบ 4 ได้ 1 ต่อไปในหลักอะไรคะ หลักร้อย ดึง 6 ลงมาเลย เด็กๆสังเกตนะคะ วิธีก็จะวนกันแบบนี้ โดยเริ่มจากอะไรคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหารแบบนี้ หลังจากที่หารแล้วเราก็มาดูความสัมพันธ์ค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของการคูณคืออะไร หรือการหารก็ได้ 4 หาร 16 ได้เท่าไหร่ ถ้าเราไม่คล่องเราก็ใช้เรื่องความสัมพันธ์เรื่องการคูณค่ะ ว่า 4 คูณอะไรได้ 16 หรือใกล้เคียง โดยในข้อนี้ก็จะเป็น 4 คูณ 4 ครูฝ้ายก็จะเขียนไว้ด้านบน 4 คูณ 4 ได้ 16 นี่นำผลลัพธ์ของการคูณมาเขียนไว้ด้านล่าง จากนั้นคูณแล้วก็ต้องนำมาลบกัน 16 ลบ 16 ได้ 0 ก็ใส่ 0 ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาหารหลักถัดไปโดยการดึงตัวถัดไปลงมาก็คือเลข 3 จากนั้นวนมาเหมือนเดิมค่ะ นำ 4 ไปหาร 3 4 หาร 3 ได้ไหมนะ ตัวหารน้อยกว่าตัวตั้ง แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใส่ 0 อย่าลืมใส่ 0 นะ เด็กๆชอบลืม 4 คูณ 0 ได้ 0 หลังจากหารแล้วก็คูณ คูณเสร็จนำมาใส่ แล้วทำอะไรต่อลูก ลบ 3 ลบ 0 ได้ 3 จากนั้นดึงหลักถัดไปค่ะ หลักสุดท้ายแล้วลงมาเลย ก็คือเลข 0 แล้วก็วนมาขั้นตอนแรกใหม่ ก็คือหาร 4 หาร 30 เราก็คิดถึงความสัมพันธ์ค่ะ 4 คูณอะไรใกล้เคียง 30 มากที่สุด 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 ใช่ไหม ถ้า 4 8 ก็จะเป็น 32 ก็จะเกินใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนแค่ 7 พอ 4 คูณ 7 ได้ 28 นำผลคูณมาเขียนไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นก็ต้องนำมาลบกัน 30 ลบ 28 ได้ 2 คุณครูแอบลบแบบว่ารวดเร็วนิดนึงนะคะ จากนั้นเด็กๆตัวอย่างที่แล้ว ผลลัพธ์ของเศษนะคะ จะเป็น 0 แต่ข้อนี้เศษเป็น 2 ดังนั้นถ้าตัวเศษไม่เท่ากับ 0 เราจะเรียกการหารแบบนี้ว่าอะไรคะ เรียกว่าการหารไม่ลงตัว เพราะว่ามีเศษหรือเศษไม่เท่ากับ 0 นั่นเอง โดยผลลัพธ์ก็อยู่ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ผลลัพธ์หรือผลหารก็ได้ หลังจากนั้น หลังจากที่เราได้แล้วเราก็มาเขียนตอบค่ะ แอบเบี้ยวนิดนึง เราก็จะนำผลลัพธ์มาใส่เลย 3 1 4 0 7 อย่าลืมใส่จุลภาคด้วย ไม่ได้ตอบแค่นี้นะคะ ต้องตอบเศษด้วย เพราะว่ามีเศษ ก็คือเศษ 2 ผลลัพธ์ก็จะเป็น 31,407 คราวนี้นะคะ เด็กๆบางคนอาจสงสัยว่าถ้าไม่ตั้งหารแบบนี้ ตั้งหารอีกแบบหนึ่งได้ไหม ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งหารอีกแบบหนึ่งเป็นยังไง การตั้งหารอีกแบบหนึ่งขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยหารคล่องแล้วจากตอนป.3 ก็เลยจะไม่ยอมใส่ศูนย์ ถามว่าได้ไหม ได้ค่ะ ถ้านักเรียนมีความคล่องในเรื่องการหารนะ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็นำ1 ขอโทษค่ะ นำ4ไปหาร1 4หาร1ได้ไหม ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร ไม่ได้ เราก็จะคิดว่า เราก็จะนำตัวถัดไปมารวมกัน นำ4มาหาร 12 4 หาร 12 ได้เท่าไหร่คะ ก็จะเป็น 4 3 12 นี่เราก็จะใส่แบบนี้เลย ก็คือเราจะไม่มี0 จากนั้นเราก็นำมาลบกัน ก็ได้ 0 ดึง 5 ลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นำ4ไปหาร 5 ก็จะเป็น 4 1 4 ลบกันเหลือ 1 ดึง 6 ลงมา คุณครูขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าขั้นตอนเหมือนกันเลย แค่เริ่มต้นไม่เหมือนกัน ต่อไปก็เป็น 4 ไปหาร 16 ได้ 4 4 4 16 ลบกันได้ 0 ดึงหลักถัดไปลงมาก็คือ 3 คราวนี้นำ4ไปหาร 3 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารไม่ได้ใส่ 0 4 คูณ 0 ได้ 0 บางคนใส่ 0 แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนไม่ใส่จะดึง 0 ในหลักถัดไปลงมาเลยก็ได้ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็คิดต่อเลย นำ4มาหาร 30 ก็จะเป็น 4 7 28 แล้วก็ลบกันเหลือ 2 นักเรียนจะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้ทำไมคะ เท่ากัน เศษก็ทำไม เศษก็เท่ากันนะคะ เราจะใช้วิธีไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นครูฝ้ายนะ ครูฝ้ายจะใช้วิธีแรกค่ะ เพราะว่าป้องกันการผิดพลาด ยอมคิดยาวนิดนึง แต่ว่าถูกต้องแน่นอนค่ะ ไปดูต่อ คราวนี้ เราสามารถตรวจคำตอบ หลังจากที่เราได้ผลหารแล้วนะคะ เราก็มาช่วยกันตรวจคำตอบได้ โดยวิธีการตรวจคำตอบของเราทำยังไงนะ วิธีการตรวจคำตอบของเราก็คือ เราจะนำตัวตั้งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับตัวหารคูณผลหาร ถูกไหม แล้วบวกด้วยอะไรลูก บวกด้วยเศษ แบบนี้ กระเถิบมาทางซ้ายนิดนึง หลังจากที่เราได้แล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ ตัวตั้งของเราอยู่ด้านในก็คือ 125,630 ตัวหารของเราก็คืออยู่ด้านนอกเครื่องหมายหารก็คือ 4 ผลหารหรือผลลัพธ์ของเราก็คือ 31,407 และเศษของเราที่ได้จากการหารก็คือ 2 จากนั้นเรามาคิดคำตอบในวงเล็บก่อนเลยนะ 30,000 มาหาผลคูณกัน 31,407 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ใช้ความรู้เรื่องการคูณที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็นำ 4 คูณ 7 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 4 คูณ 0 ได้ 0 บวกที่ทด อีก 2 เป็น 2 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 คูณ 1 ได้ 4 บวกที่ทดเป็น 5 และหลักสุดท้าย 4 คูณ 3 ได้ 12 ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือ 125,628 เมื่อนำมาบวกกับ 2 ผลลัพธ์ที่ได้เป็นเท่าไหร่คะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 125,630 ซึ่งคำตอบที่ได้ทำไมกัน ผลลัพธ์ทางซ้ายและผลลัพธ์ทางขวาเท่ากัน ถ้าเท่ากันแบบนี้คำตอบที่เราคิดได้นะคะ ก็จะถูกต้อง นี่นักเรียนจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เท่ากันใช่ไหมคะ คำตอบของเราก็จะตอบได้เลยว่าคำตอบของเราคือ 31,407 เศษ 2 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลักและตัวหาร 1 หลัก หลักการนะคะเราจะมาช่วยกันสรุปอีกครั้งหนึ่ง ว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะ การตั้งหารที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลักและตัวหาร 1 หลักเนี่ย เราสามารถหารได้โดยหารจากอะไรคะ ทางซ้ายไปขวาทีละหลัก ซึ่งผลหารในแต่ละหลักก็จะหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารใช่ไหมคะ ในกรณีที่เศษเป็น 0 เราจะเรียกว่าการหารลงตัว ผลลัพธ์ของเราก็จะมีแค่ผลหารด้านบนอย่างเดียว และในกรณีที่ผลลัพธ์ของเราไม่เป็น 0 เหมือนในข้อนี้คำตอบของเราเราก็ต้องตอบผลหารด้านบน และอย่าลืมเขียนเศษด้านล่างด้วยนะคะ และวิธีการตรวจคำตอบของเราก็คือนี่เลย ตัวตั้งเท่ากับผลหาร คูณ ตัวหารและบวกด้วยเศษ เป็นยังไงกันบ้าง พอจะเข้าใจไหมคะ คราวนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆกันบ้างดีกว่าว่าเด็กๆเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ร่วมกันศึกษาตัวอย่างไปแล้ว 2 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดหรือการบ้านนะคะ ทั้งหมด 2 ข้อนะคะ โดยการบ้านของเรานั้นจะอยู่ในหน้า 130 ค่ะ เด็กๆเปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหรือยังคะ โดยการบ้านในวันนี้นะคะ หน้าที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้นี้บอกไปแล้ว การบ้านของเราคือหน้าที่ 130 คราวนี้คุณครูให้เด็กๆทำข้อ นี่เลยค่ะ ให้เด็กๆทำข้อ 2 ใหญ่ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ข้อย่อย ก็คือข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ ก็ให้เด็กเขียนวันที่ แล้วก็ลอกโจทย์เลย หาผลลัพธ์นะคะ โดยที่เด็กๆไม่ต้องตรวจสอบนะคะ เด็กๆไม่ต้องตรวจสอบ นี่ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์อย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มทำได้เลย ก็เขียนเลย พอลอกโจทย์แล้วก็เขียนเลยนะคะว่าวิธีทำ แล้วหนูๆ ลูกๆก็ทำไมลูก ตั้งหาเลย แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด 2 ข้อนะค่ะ สำหรับเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลักในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้และความเข้าใจมากขึ้น ถ้ายังไงฟังรอบที่ 1 แล้วยังงงนะคะ นักเรียนสามารถดูทบทวนย้อนหลังได้นะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ